สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับอาจารย์สมหวังครับ
สวัสดีครับค่ะสวัสดีจ้าอาจารย์
ครับสวัสดีพ่อสอแม่นวลนะครับเด้อ
ครับ
นะครับมื้อนี้ก็ดีใจภูมิใจนะครับเพราะว่า ได้ปักกฐินที่วัดป่าเนินหินแดงด้วยบุญด้วยกุศลด้วยเล่าเทพนั่นล่ะเทวดาเพิ่นให้จังค่อยได้เป็นกองกฐิน นะครับเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาที่ได้ตั้งจิตตั้งใจก็ถือว่าได้3กองนะครับกองแรกก็คือวัดป่าเนินหินแดงกองที่2ก็สิวัดป่าปัญญาธรรมกองที่3ก็วัดป่าสัทธาธรรมเด้อพ่อพี่น้องนะครับ
นี่แหละนี่
อาจารย์ก็ฝันดีนะครับหลังจาก ที่เขาปล่อยหวยไปแล้วนะครับ อาจารย์ก็ฝันดีนิมิตดีเพราะว่าคืนนั้นคืนแรกนี่นะครับอาจารย์ฝันว่าให้เขาเจ้าให้เป่าของอยู่ โพ้นนะครับอาจารย์ก็เลยไปก็เห็นกระดูกคู่หนึ่ง นะครับบ่รู้ว่าเป็นกระดูกจังละนะครับแต่ว่าอาจารย์ทำความสะอาดอยู่อาจารย์ก็บ่เคยเห็นเพิ่นว่าให้เอามาภาวนาก็เลยเอามาไว้อยู่กุฏนะครับพอเอาไว้อยู่กุฏปุ๊บ มาไว้บัดนี้ก็เป็นพ่อกับลูกเพิ่นก็เข้ามา พ่อลูกหลานเด็กน้อยผู้หนึ่งเข้ามาหาคืนที่สอง นี่ก็เป็นผู้เฒ่าผัวกับเมียเข้ามาหาอีกครับเข้ามาหาอาจารย์ คืนที่สามอาจารย์เดินจงกรมอยู่ เต่า ตัวแม่เข้ามาก่อน ครับ ขึ้นนั่นพอต่อมาลูกเพิ่นก็เข้ามาหาอีกนะครับเป็นเต่าสองตัว อันนี้ที่ย่างเข้ามาได้การที่เดินจงกรมแล้วก็หลังจากนั้นมาที่ปล่อยหวยไปแล้วก็ฝันดีนิมิตดี นะครับมื้อนั้นเขาเจ้าก็ หมกไข่ปลาให้กิน นะครับไข่ก็สิไข่ปลาคอ ไข่ คอบักใจดิพอสอไข่เพิ่นหมกให้กินก็ดีใจว่าเจ้าของได้กิน บาดนี้
เสี่ยงเลขบ่อาจารย์
อาจารย์เสียงเลขนะครับอาจารย์เสียงเลขนะครับก็ได้ เพิ่นก็ได้หมกไข่ปลาให้กินแต่ว่าเลขที่เสียงมื้อนั้นน่ะมันมี6114นี่แหละกับ501ครับได้กินไข่ปลาเด้อเพื่อนพี่น้องก็เป็นงวดก่อนที่เขาปล่อยไปแล้ว
จ้า
นะครับเขาได้ปล่อยไปแล้วได้กินไข่ปลา ปึ๊บบัดนี้นะครับก็มาบวงสรวงอยู่ต้นโพ มาขอโชคลาภอยู่ต้นโพที่พศ
ครับ
มาเอาอยู่ต้นโพนะครับบอกเพิ่นว่าสิกลับไปเอาอยู่วัดป่าปัญญาธรรมมันไปบ่ได้เพราะว่ากฐินเฮามันก็ต้องเป็นแม่แบบในงานต้องเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ครับนะครับคืนนั้นนะครับคืนอยู่ต้นโพนี่นะครับที่เพิ่นเขียนให้พศ
ครับ
เพิ่นก็เขียนให้นะครับ อันนี้เป็นเลขที่เพิ่นเขียนให้ต้นโพคืนนั้นนะครับเด้อ ครับอยู่ต้นโพเพิ่นเขียนให้ บัดนี้เพิ่นเขียนให้ก็เป็น2 4 6 6กับ9ตัวเดียวกันเด้อพ่อพี่น้องก็อย่าลืม ฝากไว้ว่า6กับ9ตัวเดียวกัน อาจจะเป็น2 4 9ก็ได้หรือ2 4 6ครับนะครับปฏิวัติตัวเก่า นะครับ นี่เป็น แต่ว่าข้างหลังนี่ที่เพิ่นเขียนให้เพิ่นเขียนให้เท่านี้แหละครับแต่
นี่บ่ปู่เขียนให้
ปู่เขียนให้แค่นี้แหละครับ นะครับชัดครับแต่ว่าที่มีปัญหาก็คือตัวนี้ อาจจะเป็น8 7ก็ได้หรือจะเป็น3 7ก็ได้ยังมีปัญหาอยู่ หรือสิเป็น0 7ก็ได้ ครับตัวนี้ให้เบิ่งคักๆเพราะว่างวดที่แล้วนี่
คันมันเบิ่งจังซี่มันสิได้เลข3ตัว
ครับ
มันสิเป็น
ได้907หรือ967ก็ได้เด้อมันโอ้เว้ายาก
ครับผมนะครับให้เบิ่งเอาวิเคราะห์เอา นะครับ วิเคราะห์เอาบาดนี้ ตรงที่ถากไม้ นะครับตรงที่ถากไม้เห็นชัดชัดที่เพิ่นไปเขียนไว้อยู่ต้นไม้
โอ้อยู่ต้นไม้มันบ่ครับ
ต้นไม้ที่ถากนี่สิเป็น37ครับ เป็น37นะครับแล้วก็ ตัวนี้สิมีปัญหาอยู่เบิ่งก็สิเป็น463เบิ่งอีกมาหนึ่งมันสิเป็น514หรือ114พุ่นนี่ครับถากไม้แต่ว่าตัวแดงจึงครึ่งพุ่นนี่ อยู่ตัวถากครับ ที่ถากไม้ครับพ่อพี่น้องนะครับ ไก่เพื่อนเนาะพ่อพี่น้องลองไปวิเคราะห์พิจารณาย่านเบิ่งเพราะว่าอาจารย์ก็ยังบ่ทันได้เสี่ยงอีกยังยุ่งอยู่กองกฐินเฮาก็ยังสิเหลืออีก โค้งสุดท้ายเฮายังเหลืออีกแต่นี่ถือว่าฟันธงแล้วล่ะ
ครับฟันธงเลยเด้อาจารย์เพราะว่ามื้ออื่นนี่
ครับเพราะหยัง เพราะหยังว่าติ คือการบวงสรวงนี่ ทุกอย่างก็ราบรื่น กฐินนี่ นะครับอาจารย์มาอยู่นี่บ่รู้จักผู้ใด ครับบ่รู้จักผู้ใดแต่ว่าบ่แต่เว้าถึงกล้วยมีแต่คนได้เป่ากล้วย มีแต่อยากกินอยากทานน้ำกล้วย
ครับ ครับ
ครับเบิ่งดูครับบ้านนี้คนที่มาร่วมบุญร่วมกฐินนำอาจารย์นี่มื้อเช้านี่ก็เป็น อีหยังเป็นนายกเขาก็มานะครับนายกเพิ่นก็มา นายกอบต.หรือ อีหยังบ่ผู้แทนสสบ่สสบ่พ่อสสก็มา
อ๋อครับ
สจก็มาพุ่นเด้
ครับโอ้ครับครับครับ
ครับก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
ครับอนุโมทนาบุญนำเนาะ
นะครับ ครับเพราะว่าตั้งจิตตั้งใจว่าสิสร้างกุฏไฟใหม่ให้เพิ่น
ครับ
นะครับจังได๋ก็สิสร้างให้เพิ่นนะครับก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ผลบุญ ในจุดตรงนี้
นัดนี้อาจารย์ตัวเลขเข้านี่ต้องสรุปชุดหนึ่งอ่ะเด้ออาจารย์ว่าที่สรุปชุดใดที่สิมาอย่างนี้มันโค้งสุดท้ายแล้วเด้
ครับ ครับ โค้งสุดท้าย อาจารย์ก็ให้นี่แหละครับ คือเอาหวยปู่ 8 ศอกเลย
เป็นตัวตั้ง
เป็นตัวตั้งครับ
246นี่บ่
2 4 6 6กับ9ตัวเดียวกัน
246 249
ครับ
ครับก็มีแค่นั้น
6กับ 9ตัวเดียวกัน
แต่ว่าคันเบิ่งจั่งซี้ตัวทางใต้นี่สิเป็น87แม่นบ่
ครับ8 7 หรือจะเป็น
โยนแปด
แต่ว่าคันได้เบิ่งมือปู่นี่สิรู้อยู่
3 7 ครับ ครับผม
ช่วงปู่เขียน
ครับ
แต่ว่าก็เบิ่งง่ายๆโลดเอา87ก็ได้เนาะ
นะครับ
แม่นเพราะว่ามันเป็นเลขสองตัว
ครับ ครับเพิ่นเขียนให้แค่นี้
เพิ่นเขียนให้ส่ำ
ให้พี่
เออ
นี้
น้องไปพิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ เพิ่นเขียนให้แค่นี้ครับ
แต่ว่าก็พี่น้องก็เบิ่งเอา
ครับ
ว่าอาจารย์หรือปู่เพิ่นเขียนให้แบบใดแล้วก็ตามที่เบิ่งมาสิเป็นเลขหยังเนาะ
ครับ ครับ
จ้ะเบิ่งเอา
ให้เบิ่งเอาพ่อพี่น้องให้เบิ่งเอา
แต่ว่าคันผู้เพิ่นสิโชคสิหมานเพิ่นเบิ่งล่ะเพิ่นรู้โลด
นะครับ ครับผม นะครับ
ผู้เพิ่นมีดวง
ให้เบิ่งเอา
อันนี้คือสรุปเนาะอาจารย์เนาะบทสรุป
อันนี้คือสรุปนะครับเด้อแต่ว่าหวยต้นโพเพิ่นก็คือ
สรุปแล้วจ้ะ
ต้นโพที่เพิ่นให้ถากไว้มันก็ตัวเดียวกันคือเก่านั่นล่ะครับ อันนี้มันก็เป็น463หรือ2ที่เฮาเบิ่งมันก็ตัวเดียวกันคือเก่า
อืม
ครับเป็นตัวเดียวกัน ที่เพิ่นถากให้แล้วก็ตรงนี้ก็คืออาจจะเป็นเลข 8เฮาเห็นเลข8อาจจะเป็นเลข3ก็ได้แม่นบ่ครับ
463ก็ เอาอันนี้ก็เป็น
อืม
ครับนะครับ
37 ตัวนั้นก็เป็น87
ครับแล้วก็ตัวนี้ที่ถากไอ้ที่เพิ่นถากให้เฮาเบิ่งนะครับ
บ่เห็น เอาเขียนอีกแหน่บ่
ครับ
มันเหลียวบ่เห็น
ครับ
เขียนวันที่นำแหน่มันน้อย
ครับ
เขียนวันที่แล้วก็เขียน ตัวเลขทั้งหมดเอาไว้หน้าเดียวกันเลยอาจารย์
ครับไว้ นะครับไว้หน้าเดียวกันโลดเนาะ
ครับ
เอาหน้าเดียวกัน นะครับ เอาหน้าเดียวกันก็คือเอาตรงที่ลายมือของปู่ก็แล้วกัน
แม่นเอาเขียนทั้งนี้เลย
ครับนั่นนะเราเขียนลงหันเลย
ลายมือของปู่เนาะครับเนาะ
อันตัวใดสัน418นั่นเขียนอีกแหน่
ครับ
จ้า
ไอ้เลข7กับเลข1นี่ผมตีเป็นเลข8นะครับ
อืม
นี่เลข7นี่เลข1นี่ ครับคันเป็นเลข8มันสิเป็น7มันเป็น1ได้คืองวดที่แล้วนะครับก็เลยตีไว้นะครับ418นะครับเอา
จ้า
เพิ่นเขียนให้ก็เป็น ตัว2 4 6 6กับ9ตัวเดียวกัน แล้วตัวนี้เพิ่นเขียนนี่ เพิ่นเขียนอยู่นี่คันว่าเลข3ก็เป็น37แต่ว่าเพิ่นเขียนใส่ต้นไม้ให้มันเป็น37ต้นไม้นี่เป็น 37ครับ
8กับ3
คันว่า8กับ87ที่เฮาตี นะครับถ้าเบิ่งครับมันก็เป็นเลข3
แต่ว่า7เด่นเนาะ
ครับแต่ว่า7เด่น แล้วก็เป็นหยังคือว่าเลข7อาจจะเป็นเลข1สิก็เลยเอา18นะฮะ418นะครับ เอาให้พ่อแม่พี่น้องลองวิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งเด้อ ครับนี่ล่ะหวยปู่ 8 ศอกนะครับอันนี้ก็คือฟันธงเลขเพิ่นละเพราะอาจารย์ก็ได้เฮ็ดบุญให้เพิ่นเพิ่นบอกหยังก็ได้เฮ็ดให้หมดสู่อันสู่อย่าง แล้วก็ทุกอย่างราบรื่นได้ปึ๊ดครับก็งึดคือกัน
ครับอาจารย์อ่านทวนให้เพิ่นฟังหมดทั้งหมดสุโตในตัวเลขอยู่ในหันครับอาจารย์
ครับ นะครับ ตัวเลขปูที่เขียนให้ก็คือ2 4 6 6 กับ 9 ตัวเดียวกันอย่าลืมพ่อพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ลงท้ายนี่ก็เท่าเบิ่งก็ที่เป็น87ถ้า 8เฮาเบิ่งนิดนึงก็ที่เป็น37ครับพี่น้องก็แค่นี้เพิ่นเขียนให้แค่นี้แต่ว่าเลขนี่เป็นเลขต้นโพเป็นเลขที่ว่าเฮาถากเพิ่นไปเขียน
ครับ อืม ครับ ครับมีตัวใดนะครับอาจารย์
ครับ ที่เพิ่นถากนี่ก็มี418แล้วก็463แล้วก็37แล้วก็1514
ครับ
เลขหายเบิ่งอย่างหนึ่งมันจะเป็น144ผุนนี่
อืม
แต่ว่ามันโค้งคือเลข5ก็เลยตีไว้นะครับเว้ากับพ่อพี่น้องให้
ครับ ครับกับมี
พ่อพี่น้องได้ วิเคราะห์พิจารณาญาณเบิ่งนะครับเด้อพ่อพี่น้องนะครับเอา
ครับ เอาตัวมักตัวชอบอาจารย์ครับ
ครับตัวมักตัวชอบก็หวยปูนี่แหละครับ หวยปูนี่แหละครับ
ตัวไหนครับ
246ครับ
246นะครับเน้นๆเนาะ
ครับ คือหวยปูนี่ เสียงแล้วเขาเอาเนี่ยมาให้เหลียถงเหลียไทย
โอ้ตัวนี้เสียงแล้วมันว่าอาจารย์เนี่ย
คือให้เพิ่นเสียงครับให้เพิ่นเสียงให้เหลียถงเหลียไทย
ครับ
ครับแต่อาจารย์มาได้ในเสียงเด้ให้ผู้เพิ่นเสียงหวยให้เหลียถงเหลียไทยเขาเจ้าเอาเนี่ยมาให้เพิ่นก็เสียงให้ก็เข้าตลอดนะครับ
อืม
เข้าตลอดเดี๋ยวอาจารย์นี่ก็สิได้ไปเสียงก่อนเพราะว่าช่วงนี้ก็คือเฮ็ดกฐินให้เพิ่น ครับ เอา นี่ล่ะพี่น้อง
ครับ
คันแม่นออกตัวนี้ก็ถือว่าคนบ่ซื้อแล้วพอมันออกไปแล้วเขาสิบ่เปลี่ยนแต่เลข2นั่นดิ <laughs>
ครับ เอา
ครับ เอาเนาะ
ครับผม
ครับ ก็ได้
ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
จังใดก็ขอให้โชคดีสุขคนขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อครับที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศล กฐินสามัคคีปู่ 8 ศอกมื้อนี้ก็ ลุล่วงไปได้ดี อาจารย์ก็ขอฝากบุญฝากกุศลนำทุกคนผู้ได้กินได้ท่านได้ต่อยอดนำ ปู่ 8 ศอกก็ขอให้กลับมาร้อยเท่าพันเท่าเด้อขอให้โชคดีรวยๆสาธุสาธุ
สาธ
สาธุสาธุ
รวยๆเด้อ
สาธุสาธุ
สาธุ